ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ມາຢືນຢູ່ທີ່ດ້ານໜ້າຂອງມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດລາວເນາະ ຢືນຢູ່ໂຕກາງທາງເລີຍແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຂ້ອຍຈະພາທຸກຄົນມາຮູ້ຈັກກັບມະຫາວິທະຍາໄລແห่งຊາດລາວໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ແລະຈະພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວຊົມພາຍໃນຫົວມະຫາວິທະຍາໄລນຳກັນເນາະວ່າພາຍດ້ານໃນຂອງມະຫາວິທະຍາໄລແห่ງຊາດນີ້ຈະມີອີຫຍັງແນ່ເນາະ ແລະມີຕຶກອາຄານການຮຽນນີ້ເປັນແນວໃດ ແລະມີຈັກຄະນະແລະຈັກວິຊາສາຂາຮຽນເນາະ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນເນາະກໍເຄີຍກາຍມາເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ເນາະ ກໍບໍ່ເຄີຍ ບາງຄົນກໍຈະບໍ່ເຄີຍເຫັນພາຍດ້ານໃນຂອງມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດເນາະວ່າເປັນແນວໃດ ໂດຍຂ້ອຍຈະພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວຊົມນຳກັນເລີຍ ແລະໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເດີ້ ກ່ອນອື່ນຈະໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເນາະ ກໍຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍເນາະ ໂດຍການກົດໄລໃຫ້ແດ່ເນາະ ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີ້ ໂອເຄ ດຽວຈະພາທຸກຄົນເລີ່ມສະຕາດເນາະ ຕັ້ງແຕ່ດ້ານໜ້າຂອງອ່າຕຶກອະທິການບໍດີເນາະ ນີ້ເນາະ ດ້ານໜ້ານີ້ກໍຈະເປັນຕຶກອະທິການບໍດີເນາະ ເປັນບ່ອນເຮັດວຽກຂອງຄະນະບໍລິຫານຂອງເພິ່ນນັ້ນເອງ ໂດຍຂ້ອຍຈະພາທຸກຄົນຍ່າງໄປທາງກ້ຳນີ້ກັນກ່ອນເນາະ ຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເທື່ອລະໂຊນເທື່ອລະໂຊນ ແລະໄປເບິ່ງເທື່ອລະຄະນະວ່າຈະມີອ່າມີຄະນະໃດກັນແນ່ນັ້ນ ຈະມີເປັນພາບບັນຍາກາດເປັນແນວໃດຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍໄປເບິ່ງນຳກັນແບບລະອຽດເລີຍເນາະ ອ້ອມມະຫາວິທະຍາໄລເລີຍ ໂດຍມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດເຂດດົງໂດກນີ້ເນາະ ແມ່ນໄດ້ຮັບການສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນໃນວັນທີ ຫ້າ ພະຈິກ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เนาะ ตามดำรัสของนายกรัฐมนตรีฉบับเลขที่อ่า ห้าสิบทับนยเนาะ ลงวันที่ เก้าอ่าเดือน หก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนาะ โดยการเต้าโฮมเอาบรรดาสถาบันการศึกษาชั้นสูง ซึ่งขึ้นกับหลายกระทรวงเข้ามาเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะอ่าบรรดาสถาบันการศึกษาดังกล่าวก็ประกอบมี สิบ สถาบันดังนี้เนาะหนึ่งก็คือ มหาวิทยาลัยสร้างคู่แข่งเวียงจันทน์สองมหาวิทยาลัยสภาอ่าวิสาสองธันวาสามมหาวิทยาลัยอ่าวิทยาศาสตร์ สาธารณสุขสี่โรงเรียนเกษตรชั้นสูงนาบงห้าโรงเรียนป่าไม้ชั้นสูงดงโดกหกโรงเรียนชลประทานชั้นสูงตาทองเจ็ดโรงเรียนก่อสร้างเคหสถานชั้นสูงแปดโรงเรียนอ่าคมนาคมชั้นสูงเก้าโรงเรียนการสร้างชั้นสูงไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ และ สิบ ศูนย์เกียมสร้างตั้งมหาวิทยาลัยกสิกรรมป่าไม้เวินคำนั่นเองเนาะ โดยเต้าโฮมเอา สิบ สถาบันนี้เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะ หลายๆคนก็จะคุ้นเคยกันดีเนาะกับสถานที่จุดนี้เนาะเพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นอ่านักศึกษาของมหาวิทยาลัยก็ต้องได้มาผ่านอาคารนี้ก่อนก่อนเนาะเพราะว่าอาคารนี้ก็คือเป็นอาคารเป็นสโมสรใหญ่เนาะเอาไว้ให้เฮาหนึ่งก็คือมาลงทะเบียนที่จะเข้าเรียนเสร็จมาลงทะเบียนที่จะมาเสังเข้ามหาวิทยาลัยเนาะก็ต้องได้มาผ่านสโมสรใหญ่นี่เนาะสำหรับมหาวิทยาลัยแห่งชาติแม้นจะประกอบมีอยู่ สิบสาม คณะเนาะหนึ่งจะมีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สอง คณะเกษตรศาสตร์ สาม คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม สี่ คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ ห้า คณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้ หก คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และ เจ็ด คณะอักษรศาสตร์ แปด คณะศึกษาศาสตร์ เก้า คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ สิบ คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ สิบเอ็ด คณะวิทยาศาสตร์สังคม สิบสอง คณะทรัพยากรน้ำ และคณะสุดท้ายก็คือคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและกายกรรมนั่นเอง และคณะแรกที่ข้อยจะพาทุกคนมาเบิ่งก็คือจะเป็นคณะเกษตรศาสตร์และบริหารธุรกิจเนาะคณะตัวเกษตรศาสตร์และบริหารธุรกิจนี่ก็จะอยู่คนละฟากกันกับตึกอธิการบดีเนาะอธิการบดีอยู่ทางก้ำนี่เนาะคณะตัวนี้ก็จะอยู่ทางฟากนี่เนาะมีอ่ามีทางขั้นครึ่งกลางเนาะเฮาย่างข้ามมาก็จะเห็นแล้วเนาะภายในคณะเกษตรศาสตร์และบริหารธุรกิจนี้เนาะก็จะประกอบมีหลักสูตรปริญญาตรีหลักสูตรปริญญาโทหลักสูตรปริญญาเอกและและหลักสูตรต่อเนื่องเนาะแต่ละหลักสูตรก็จะประกอบมีอ่าหลายสาขาวิชาเรียนเนาะเช่นหลักสูตรปริญญาตรีนี่ก็จะประกอบมีสิบหลักสูตรเนาะหลักสูตรปริญญาโทก็ประกอบมีเจ็ดสาขาหลักสูตรปริญญาเอกประกอบมีหนึ่งสาขาวิชาแล้วก็หลักสูตรต่อเนื่องก็แม่นมีสี่หลักสูตรเนาะรายละเอียดต่างๆข้อย่อยนะทุกคนก็สามารถเข้ามาอ่านได้มาเบิ่งได้อยู่อ่าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแต่คร่าวๆเนาะที่เอามาฝากเนาะตอนทุกคนเนาะนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศภายในของคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเนาะคณะของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นอาคารสองชั้นเนาะและเครื่องกลางก็จะมีเป็นอาคารอ่าที่เป็นลักษณะวงมนแบบนี้เนาะเครื่องกลางก็จะมีเป็นเดินหญ้าสีเขียวงามแบบนี้เนาะเราสามารถย่างอ่าอ้อมรอบหากันได้เลยเนาะเพราะว่าแต่ละอาคารแต่ละส่วนเนี่ยสิมันจะต่อกันนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของคณะเกษตรศาสตร์และบริหารธุรกิจเนาะทางด้านหน้าก็จะเป็นเดินกว้างเราก็สามารถนำเอารถใหญ่เนาะมาจอดได้ ว่าจะเป็นรถครูอาจารย์หรือว่ารถนักศึกษาจังซี่ เดี๋ยวค่อยจะนำพาทุกคนเนาะย่างข้ามทางไปอีกทางก้ำหนึ่งเนาะ จะไปเบิ่งอีกคณะหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นคณะศึกษาศาสตร์เนาะคณะศึกษาศาสตร์จะอยู่คนละฝั่งคนละก้ำกันกับคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเด้อ ถ้าเราย่างข้ามทางไปเราจะแนมเห็นเป็นป้ายใหญ่ๆที่เพิ่นเขียนบอกว่าคณะศึกษาศาสตร์เนาะสำหรับคณะศึกษาศาสตร์นี้ก็จะประกอบมีอยู่หกภาควิชาเนาะก็จะมีภาควิชาครูจิตวิทยาศึกษาศาสตร์ ภาควิชาครูวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ภาควิชาครูวิทยาศาสตร์สังคมภาควิชาครูภาษาลาววรรณคดีภาควิชา ครูภาษาต่างประเทศและภาควิชาบริหารการศึกษาเนาะภาคนี้ก็จะเว้าเกี่ยวกับเรื่องการเป็นครูนั่นเองเนาะถ้าเราสังเกตเบิ่งทางก้ำซ้ายมือเนาะเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีเป็นทางคอนกรีตสำหรับทางคนย่างที่จะเชื่อมต่อไปหาห้านบุ๊กช็อปเนาะห้านบุ๊กช็อปก็คือจะเป็นห้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะสำหรับนักศึกษาเนาะราคาก็จะสำหรับนักศึกษาอีหลีนั่นแหละ นอกจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติแล้วภายในประเทศลาวก็ยังประกอบมีอีกอยู่อ่า สี่มหาวิทยาลัยเนาะอยู่อ่าหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์ก็จะอยู่แขวงหลวงพระบางสองมากับมหาวิทยาลัยสะหวันนะเขตก็อยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะสามมหาวิทยาลัยจำปาสักก็อยู่แขวงจำปาสักตั้งอยู่นครปากเสและสี่มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอยู่อ่าทางด้านหน้าของห้างบุ๊กช็อปเนาะก็คิดว่าจะพาทุกคนมาเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่ามาสุดนี้เพิ่นพัดมีการปรับปรุงขยายเตือต่อห้างเนาะก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศภายในห้างบุ๊กช็อปมาฝากให้ทุกคนเนาะเอาไว้คราวหน้าเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งทางด้านหน้าของบุ๊กช็อปเนาะของมหาวิทยาลัยทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านคณะศึกษาศาสตร์เนาะจะเป็นอีกภาพอีกมุมหนึ่งเนาะเราสามารถย่างซื่อนี้ข้ามตึกนี้ไปสอดอีกด้านหนึ่งได้เนาะคณะศึกษาศาสตร์นี่ก็จะเป็นอาคารสูงสามชั้นเนาะ ลักษณะทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นแผงกันแดดเนาะหรือว่ากัน ลมเนาะนี่นะจะเห็นลักษณะแบบนี้ อ้อมรอบบริเวณของมหาวิทยาลัยเนาะคือทุกคนเห็นผ่านมาเนาะจะประกอบไปด้วยต้นไม้ เพิ่นจะปลูกต้นไม้อ้อมรอบของอาคารเรียนกันเลยเนาะ สำหรับที่ทุกคนเห็นอาจจะมีนักนักศึกษาค่อนข้างที่จะจะหน่อยและเบาบางก็เพราะว่าการเรียนการสอนนะเพิ่นก็จะเรียนตามตาตาตารางเนาะจะมีช่วงตอนเช้าตอนบ่ายตอนแลงจังซี่เพิ่นก็มีการผัดผันเปลี่ยนกันจังซี่เนาะจะบ่ได้แม้แบบว่ามาเรียนพร้อมกันบัดเดียวจังซี่เนาะ จะเป็นตึกอาคารสองตึกเนาะ ปินใส่กันจังซี่ถือว่า อาคารใหญ่พอสมควรเนาะนี่ก็เป็นอีกมุมนึงทางด้านหน้านี่เนาะ ก็จะมีกกจำปา ก็จะมีเดินกว้างคือกันเนาะ สามารถจอดรถใหญ่ได้ จอดรถใหญ่ของนักเรียนเนาะ ครูอาจารย์จังซี้ ถ้าว่าเฮาย่างข้ามทาง อ่า เข้าด้านข้างนี้ไปเนาะ ก็จะไปต่ำกับหอสมุดกลางมชนั่นเองเนาะ ก็คือข้อยจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งนี่เนาะ ถ้าว่าเฮาจะย่างอ้อมให้ทั่วมหาวิทยาลัย อ่า แห่งชาตินี่เนาะ ข้อยคิดว่าใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบ แล้วก็เมื่อยเติบคือกันเนาะ ขนาดข้อยมาย่างนี่เนาะ ข้อยมาตั้งแต่ตอนนั้นสองโมง ข้อยถ่ายคลิปแล้วก็เกือบเข้าสี่โมงเนาะย่างอ้อมเลย
นี่เลยเดินกว้างแบบนี้
นี่เนาะจะเป็นด้านข้างอีกมุมนึงของหอสมุดกลางมชเนาะ
นี่แล้ว ย่างไป
จะเป็นอาคารซีซั่นเนาะ
เราก็เห็นในป้ายนี่ว่าสิตรง
ภายด้านในของหอสมุดก็จะมีปึ้มหลักสูตรการเรียนการสอนจังซี้ อ่า เราสามารถเข้าไปอ่านไปศึกษาไปค้นคว้าได้เนาะ สำหรับนักศึกษาปี
ป้าบ่มีอัน
สี่จังซี้
ยูทูบเบอร์ใดมาถ่ายละเอียดปานนี้เด้
เพิ่นก็กำลังที่จะจบเนาะ ก็มีการเขียนบทป้องกันจบจังซี้ ก็มาศึกษาเบิ่งจังซี้ เพิ่นก็จะมาเช่ามายืมก็ยืมได้เนาะ ยืมปึ้มออกไปได้ เฮาเพิ่นก็เฮ็ดเป็น อ่า
จับหยังหมู่
การ์ดให้เนาะ เฮายืมกำหนดจักมื้อ ยืมสามมื้อบ่หรือว่าห้ามื้อ เฮาครบกำหนดแล้วเฮาก็มาส่งจังซี้ นี่ก็จะเป็นมุมทางด้านหน้าเนาะ ภายอ้อมรอบของอาคารก็จะมีเป็นต้นไม้ ถัดต่อมาทางก้ำนี้ก็จะเป็นประตูขาออกคือกันเนาะ ทางด้านตลาดเขตเนาะ เฮาแนมเข้ามาก็จะเห็นมีเป็นป้ายคณะวิทยาศาสตร์สังคมเนาะ ก็เป็นการเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการโรงแรมจังซี้ ประวัติศาสตร์และการคุ้มครองมรดก สังคมสงเคราะห์เนาะ ภายในของมหาวิทยาลัยในหัววิทยาลัยเพิ่นก็ยังมีเป็นหอพักนักศึกษาเช่นมีหอพักนักศึกษาหญิง หอพักนักศึกษาชาย เพิ่นก็มีการแยกกันเนาะ มีหอพักในแล้วก็มีหอพักนอกคือกันจังซี้ และอ้อมแอ้มของมหาวิทยาลัยนี่ก็ยังประกอบมีสถาบันการศึกษาต่างๆ บ่ว่าจะเป็น อ่า วิทยาลัยเควิน วิทยาลัยผาเมืองจังซี้ อ่า รวมด้านข้างของ อ่า หัวมหาวิทยาลัยสิก็จะมีร้านค้าต่างๆจังซี้ เราสามารถซื้อได้เนาะ มีร้านก๊อปปี้เอกสารจังซี้ก็มีเลยเนาะ ถือว่ามีเพิ่นก็มีร้านให้บริการสำหรับนักศึกษาก็นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอีกมุมด้านหนึ่งเนาะ หลังจากที่พาทุกคนย่างไปทัวร์ทางก้ำนั้นแล้วก็สิพาทุกคนย่างกลับมาทางด้านนี้ แล้วเราก็ย่างไปเบิ่ง อ่า ศูนย์อาหารมชหรือว่าเป็นโรงอาหารนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ เป็นคณะหนึ่งเนาะที่ข้อยมาเสัง มาเสังเทื่อหนึ่ง นี่ก็จะเป็นสี่แยกที่เฮาย่างกายมาวังกี้นี่เนาะ ตอนที่เฮาอันไปเบิ่งอันหอสมุดกลางหั่นเนาะ นี่มันก็จะซอดออกมาแบบนี้เลย นี่ก็จะถ้าว่าเฮาย่างมาทางก้ำนี้ก็จะไปศูนย์อาหารมชเนื้อที่ของอ่ามหาวิทยาลัยนี่ก็เป็นเนื้อที่ก็กว้างหลายเติบเนาะ กินเนื้อที่ไปหลายเลย ภายด้านในของหัวมหาวิทยาลัยนี่ก็มีหลายคณะเนาะ แล้วก็ยังมีอีก สองสาม คณะเนาะที่บ่ได้อยู่ในอ่าของมหาวิทยาลัยเขตดงโดกนี่เนาะ จะมีอันคณะวิศวกรรมศาสตร์จังซี่ ก็จะไปตั้งอยู่ที่โซกปะหลวงพุ่นเนาะ คณะตัวนั้นสำหรับน้องๆนักเรียนเนาะที่กำลังจะจบการศึกษามัธยมตอนปลายจังซี่ หรือว่ามเจ็ดเนาะ ถ้าว่ามีความสนใจที่อยากจะเข้ามาศึกษาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติก็เกี่ยมเอาไว้เด้อ เพราะว่าทุกๆปีเนาะก็ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมก็คือเดือนเจ็ดเนาะ ทางวิทยาลัยเอ่อทางมหาวิทยาลัยเพิ่นก็จะเปิดรับเอานักศึกษาชุดใหม่เข้ามาเนาะ ก็ให้น้องๆเกี่ยมเอาไว้เนาะ เรื่องความรู้รอบตัวจังซี่มันก็มีความสำคัญหลายได้ เพราะว่าแต่ละปีคำถามความรู้รอบตัวก็จะออกอยู่ตลอดเนาะย่างมาฮอดแล้วเนาะ ศูนย์อาหารมซเนาะ นี่จะอยู่ทางก้ำอีกทางด้านหนึ่งเลยเนาะ ตอนที่ข้อยมาถ่ายคลิปนี้ก็เป็นบ่ายสามโมงแล้วเนาะ ร้านอาหารเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะ เพราะว่าจะเปิดแต่ในช่วงตอนเช้าหาตอนสวยเนาะ ก็มีบางร้านเท่านั้น และนักศึกษาเพิ่นก็จะเต็มเนาะในตอนสวย เพราะว่ามากินข้าวกันตอนสวยเนาะ เอาแฮงสู้ต่อจังซี่ ก็จะมีหลายร้านให้เราเลือกเนาะ จะเป็นร้านข้าวจานด่วน ร้านข้าวผัด ร้านเฝอ ร้านข้าวเปียก แล้วก็มีหลายร้าน ราคาก็ราคานักศึกษาเนาะ
หึ
จะเป็นโรงอาหารใหญ่ๆแบบนี้เลย
มันยัง
ถ้าว่าบ่อยากมากินอยู่ในโรงอาหารมซจั่งคนทุกคนก็สามารถอ่าไปกินอยู่ตามร้านอาหารอยู่ต่างๆอยู่แถวอ่ามหาวิทยาลัยก็ได้คือกันเนาะ
ตัดออก
ก็มีหลายร้านคือกัน
เปิดเปิดเลี้ยงห้าง
เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะ
ต้อง
นี่ก็คือจะเป็นออกมานอกรั้วมหาวิทยาลัยละจะพาทุกคนไปเบิ่งอันสถาบันขงจื้อเนาะ จะเป็นบ่อนสอนภาษาจีน เราจะย่างไปอีกด้านหน้าพู้นเนาะ สำหรับมหาวิทยาลัยแห่งชาติเองก็แม่นตั้งอยู่ที่บ้านดงโดก เมืองไชธานี นครหลวงเวียงจันทน์จังซี่ อ่า บ้านอ้อมแอ้มของมหาวิทยาลัยแห่งชาติก็จะมีบ้านเวียงแก้ว บ้านดงโดก บ้านตาดมีไซจังซี่เนาะ นี่ก็เฮาก็ได้ย่างมาฮอดแล้วเนาะ พาทุกคนย่างมาฮอดแล้ว นี่ก็คือจะเป็นกำแพงด้านข้าง ด้านหน้าของสถาบันคงจื้อเนาะ สถาบันคงจื้อก็ขึ้นกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติคือกันเนาะ แต่ก่อนละแม่นตามที่ข้อยจื้อได้หรือบ่ผิดเนาะก็แต่ก่อนแม่นตั้งอยู่ในอ่าอยู่อันในของมหาวิทยาลัยพุ่น แล้วบัดนี้เพิ่นออกมาสร้างเป็นอ่าอีกอ่าสถาอีกอาคารหนึ่งเนาะ ก็คือย้ายย้ายออกมาหั่นแหละ ย้ายออกมาตั้งอยู่นอกพี่เนาะ นี่ก็จะขึ้นเป็นป้ายใหญ่ๆสิแล้วมหาวิทยาลัยแห่งชาติ สถาบันคงจื้อเนาะ จะเป็นอ่าบ่อนฝึกอบรมภาษาจีนระยะสั้นเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นสถาบันคงจื้อก็ยังเป็นศูนย์สอบเสังอ่าเทียบระดับภาษาเขียนภาษาภาษาเขียนภาษาจีนหั่นเนาะอ่า เอช เอส เค และอ่าภาษาปากเว้า เอช เอส เค เค เนาะ ซึ่งปีหนึ่งจะจัดขึ้นอยู่สองเทื่อเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทางด้านหน้าเนาะ นี่จะเป็นอาคารสามชั้นเนาะ จะมีอยู่สามตึก จะเป็นอาคารสังอ่าออกสีเป็นแบบสีเทาๆหน่อยๆนึงเนาะ เป็นมีความทันสมัยสไตล์โมเดิร์นบัดนี้ก็สิพาทุกคนย่างข้ามฟากเลยได้บาดนี้เนาะ วังกี้นี่ทางก้ำด้านตะเวนตกเนาะ บัดนี้ก็ย่างข้ามมาทางก้ำตะเวนขึ้นเนาะ พาทุกคนอ่ามาเบิ่งอีกคณะหนึ่งเนาะ จะอยู่นอกรั้วมหาวิทยาลัยเนาะ ก็อยู่นี่ก็จะเป็นอีกคณะหนึ่งเนาะที่มีความสำคัญและก็มีบทบาทหลายเนาะในสังคมลาว ก็คือจะเป็นคณะอ่าสถาปัตยกรรมศาสตร์เนาะ คณะนี้ก็จะประกอบมีอยู่สามภาควิชาเนาะ ก็จะมีสถาปัตยกรรมศาสตร์ แล้วก็ภาควิชาวางแผนภาพแวดสภาพแวดล้อมและผังเมือง แล้วก็ภาควิชาวิทยาการอาคารจังซี่เนาะ เว้าเกี่ยวกับการสร้างอาคารเนาะ คณะนี้เนกไทเพิ่นก็จะต่างหมู่เนาะเนาะ เนกไทก็จะเป็นเนกไทสีส้มเนาะ อาคารเพิ่นก็จะมีความสวยงามหลายตั้งอยู่นอกเนาะ นี่ก็จะเป็นนี่เห็นบ่นะนักศึกษาผู้นี้เนาะ ใส่เสื้อสีฟ้าเสื้อสีฟ้าก็เป็นเสื้อชาวหนุ่มเนาะ
เจ้าตอนนี้สีแดง
เนกไทเพิ่นก็เป็นเนกไทสีแดงอ่าสีส้มจังซี่
สี่สิบห้าบนนางหันดิ
เห็นบ่ซองนี่เหรออยู่เทิงน่ะเนี่ยซองนี่เจ้า
ใส่
เด้บางทุกขึ้น
ทางด้านข้าง
เห็นซองนี่
ก็จะเป็นเดินกว้างแบบนี้เนาะ เป็นเดินเอาไว้สำหรับจอดรถ ກໍມີທັງລົດ ທັງເປັນລົດຂອງອາ ອາຈານ ແລ້ວກໍມີລົດນັກສຶກສາແດ່ເນາະ ໃຫ້ຈອດຢູ່ພາຍໃນນີ້ ເປັນອາຄານທີ່ຊົງ ອ່າ ເປັນເທີບສວຍລົງ ຈັ່ງຊີ້ເນາະ
ว่าพาทัวร์คักขนาดนั้นเหมือนนี่แหละ
ເປັນອາຄານສີ່ຊັ້ນ ມີຂະໜາດໃຫຍ່ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ ກໍຈະເປັນຄລິບວິດີໂອທີ່ພາທຸກຄົນມາທ່ຽວຊົມມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດລາວເນາະ ກໍຕັ້ງຢູ່ທີ່ບ້ານດົງໂດກ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວง vientiane ເນາະ ນີ້ກໍຄືຈະເປັນພາບບັນຍາກາດໂດຍລວມເນາະ ກໍຈະມີບາງຈຸດບາງບ່ອນເນາະທີ່ບໍ່ໄດ້ມານຳສະເໜີເນາະ ເພາະວ່າມັນກວ້າງຂວາງອີ່ຫຼີເນາະ ຫາກວ່າມີຂໍ້ມູນອັນໃດທີ່ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງ ແລ້ວກໍບໍ່ຄົບບໍ່ຖ້ວນເນາະ ກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳທຸกคนเด้อ ขอขอบใจหลายๆเนาะสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม ขอขอบใจทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้ข้อยมาโดยตลอด และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าข้อยจะพาไปเบิ่งสถานที่ใดกันนั่นเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจ